คำถามที่พบบ่อยนะคะว่าสินค้าเยอะขนาดนี้เนี่ยเราจะรู้ได้ยังไงว่าเราจะต้องหยิบสินค้าชิ้นไหนก่อนอันไหนมาก่อนอันไหนมาหลัง แล้วสินค้าจะเก่าเกินที่ลูกค้าเนี่ยจะเอาไปขายได้หรือเปล่า ก็ต้องบอกเลยนะคะว่าที่คลังเนี่ยใช้ระบบ FIFO ค่ะทุกคน ระบบ FIFO คืออะไร สินค้ามาก่อน เราหยิบไปใช้ก่อน สินค้ามาหลัง เราหยิบไปใช้ทีหลังค่ะ ซึ่งที่ Carry เนี่ยมีการแยกล็อตอย่างชัดเจน ป้ายชี้บ่งอย่างชัดเจนค่ะ ไม่ว่าสินค้าของคุณนะคะจะเข้ามาวันไหนเราก็มีป้ายแปะติด เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวเลยนะคะ เรื่องของเก่าหรือว่าของเสียหาย หรือว่า out of stock และที่ Carry นะคะ เราก็ยังมีระบบบาร์โค้ดให้กับลูกค้าได้ใช้ฟรีด้วยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นบาร์โค้ดบนสินค้าของลูกค้าเลย หรือว่าจะเป็นบาร์โค้ดที่เราเนี่ยสร้างให้นะคะ และถ้าสมมติสินค้าอยู่ข้างบนนู้นเราจะหยิบยังไง ก็ง่ายๆเลยค่ะ เรามีรถยกนะคะ ที่สามารถขึ้นไปหยิบสินค้าข้างบนนั้นได้ทำให้ลูกค้านะคะ ไม่ต้องกังวลเลยว่าเราเนี่ยจะมีที่เก็บไม่เพียงพอค่ะ ไม่ว่าจะเป็นลูกค้าแบบไหนนะคะ ก็สามารถฝากสินค้าที่ Carry Fulfillment ได้ค่ะ ให้ผู้เชี่ยวชาญเป็นคนแพ็คสินค้าให้กับคุณ Carry Fulfillment ค่ะ